หลายคนคงเคยนั่งคิดเหมือนกันว่า เราก็รู้นะว่า ควรทำอะไร รู้ว่าควรเริ่มตรงไหน รู้ว่าจะต้องวางแผนยังไงถึงจะสำเร็จ แต่พอถึงเวลาลงมือจริง กลับทำไม่ได้ หรือไม่ก็ทำได้ไม่ต่อเนื่อง มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะความจริงแล้ว การรู้ว่าควรทำอะไร กับทำมันจริง ๆ เป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิง วันนี้เราเลยอยากชวนคุณมาคุยเรื่องนี้ แบบที่ค่อยๆ เปิดให้เห็นว่า จริงๆ แล้วเราติดตรงไหน และจะเริ่มอย่างไรให้ทำได้จริงขึ้น โดยไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พอดแคสต์ที่เราจะมาคุยกันแบบตรงไปตรงมา เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองในแบบที่ทำได้จริง ไม่ใช่ทฤษฎีสวยหรู แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนทำงานทุกคน หัวข้อวันนี้คือทำไมเรารู้หมดทุกวิธี แต่ทำไม่ได้สักที นี่เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะมันสะท้อนความจริงว่า มนุษย์ทุกคนไม่ได้ขาดความรู้ แต่ติดอยู่ที่ช่องว่างระหว่างรู้กับลงมือทำ เรามาเปิดทีละประเด็นกันครับ ประเด็นแรก ความรู้กับการทำงานจริงคือสองโลก หลายครั้งเรามีความรู้พร้อม เราฟังพอดแคสต์ อ่านหนังสือ ดูคลิปสอน เรารู้เทคนิคทุกอย่างว่าต้องจัดลำดับงานยังไง จะเริ่มสร้างนิสัยใหม่ยังไง หรือจะพัฒนาตัวเองแบบไหน แต่พอถึงโลกจริง งานเข้ามาหลายด้าน ความเหนื่อย ความเครียด หรือสิ่งที่คาดไม่ถึงก็แทรกเข้ามา ความรู้เลยกลายเป็นสิ่งที่จำได้ แต่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน นี่ไม่ใช่ข้อเสียของเรา แต่มันคือธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน 2. 5 เหตุผลทำไม รู้แต่ทำไม่ได้ เรามาไล่ดูแบบเข้าใจง่าย ว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อยมาก 1. เป้าหมายใหญ่เกินไป หลายครั้งเราเริ่มจากความตั้งใจดี แต่เริ่มใหญ่เกินกว่าจะรักษาได้ เลยหมดแรงตั้งแต่วันแรก 2. เราคิดเยอะเกินไปก่อนเริ่ม บางทีเราเผลอใช้แรงไปกับการคิดมากกว่าการลงมือ จนยังไม่ทันเริ่มก็เหนื่อยไปก่อน 3. เราคาดหวังกับตัวเองสูงเกิน อยากทำให้ดีตั้งแต่ครั้งแรก แต่ชีวิตจริงมันไม่สมบูรณ์แบบ พอหลุดนิดเดียว เราก็รู้สึกว่าไม่ต้องทำต่อแล้ว 4. สิ่งแวดล้อมไม่เอื้อ โต๊ะรก มือถือกวน สมาธิหลุดง่าย ทำให้การเริ่มต้นกลายเป็นเรื่องยากโดยไม่รู้ตัว 5. ไม่รู้ว่าควรเริ่มตรงไหนก่อน เรารู้ทั้งหมด แต่ไม่รู้จุดเริ่มต้นที่ถูกต้อง เลยกลายเป็นความรู้เยอะ แต่เริ่มไม่ได้ 3. ตัวอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง ลองเรื่องง่ายๆ อย่างการออกกำลังกาย เรารู้ว่าดีต่อสุขภาพ รู้ว่าควรทำ รู้ว่าควรเริ่ม แต่ความเหนื่อยสะสมในแต่ละวัน การนอนดึก หรือแม้แต่การมองเห็นรองเท้าอยู่ไกลๆ ก็กลายเป็นเหตุผลให้เริ่มไม่ได้ หรือในงาน เรารู้วิธีจัดลำดับงาน แต่พองานเข้ามาพร้อมกัน เรากลายเป็นคนที่จัดการงานในหัว โดยที่ยังไม่ทันเริ่มงานจริงๆ มันไม่ใช่ความผิดของเรา แต่เป็นเพราะระบบที่เรากำลังใช้ ยังไม่เหมาะกับจังหวะชีวิตตอนนี้ 4. วิธีทำให้เริ่มได้จริงโดยไม่ต้องฝืน วิธีที่ใช้ได้ผลจริง ไม่ใช่การบังคับตัวเอง แต่เป็นการทำให้การเริ่มต้นง่ายขึ้นกว่าที่เคย 1. ย่อเป้าหมายให้เล็กที่สุด ถ้าวิ่งไม่ได้ ให้เริ่มจากเดิน 2 นาที หรือใส่รองเท้าออกจากบ้านก่อน แค่นั้นก็นับว่าเริ่มแล้ว 2. ทำระบบให้เบาที่สุด ไม่ใช่เริ่มจาก 100 แต่มาจาก 1 ทำวันนี้ให้ได้มากกว่าเมื่อวานนิดเดียวก็พอ 3. ปรับสิ่งแวดล้อม วางของที่ต้องใช้ให้อยู่ในสายตา ลดสิ่งกวนใจ ทำให้การเริ่มเป็นเรื่องง่ายกว่าที่เคย 4. ใช้เวลาเป็นตัวกำหนด ไม่ใช่ความรู้สึก ไม่ต้องรอให้พร้อม ให้เริ่มจากเวลาเล็กๆ เช่น 5 นาที เพราะการได้เริ่มสำคัญกว่าความรู้สึกก่อนเริ่มเสมอ 5. มองความสำเร็จเป็นการเริ่ม ไม่ใช่ผลลัพธ์ การเริ่มคือชัยชนะเล็กๆ ที่พาเราไปถึงผลลัพธ์ที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต 5.
มุมมองที่อยากให้เก็บกลับไป ทุกครั้งที่ทำไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เก่ง ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีวินัย และไม่ใช่ว่าคุณด้อยกว่าใคร มันแปลอย่างเดียวว่า คุณยังไม่ได้เจอวิธีเริ่มที่เหมาะกับชีวิตตอนนี้ ทุกอย่างเริ่มได้จากจุดเล็กมากๆ เริ่มจากง่ายที่สุด และเริ่มจากสิ่งที่คุณทำได้จริง
วันนี้เราได้คุยกันว่าทำไมหลายครั้งเรารู้หมดแต่ทำไม่ได้ เหตุผลไม่ได้มาจากความสามารถ แต่มาจากระบบที่ยังไม่เหมาะ จากเป้าหมายที่ใหญ่เกิน และจากสิ่งแวดล้อมที่ไม่ช่วยให้เริ่มง่าย ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้เริ่มอะไรยาก ลองเริ่มเล็กลงอีกนิด เบากว่านี้อีกหน่อย แล้วคุณจะเห็นว่า การเริ่มไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอน หวังว่าตอนนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเริ่มต้นสิ่งสำคัญในชีวิตได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม เจอกันในตอนหน้า และหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งก้าวเล็กๆ ที่ช่วยให้ชีวิตของคุณเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงขึ้นครับ